สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมเด้อครับ บ่าวเฒ่าพาเอฟซีทั้งช่องครับ พาท่านผู้ชมครับมาตามโค้งสุดท้ายครับ ปู่ 578 เด้อพี่น้องครับ ไปฟังไปชมนำกันครับ ว่าโค้งสุดท้ายปู่จะฟันธงจะเน้นให้ตัวใดเนาะพี่น้องเนาะครับ เอาไปพิจารณาเบิ่งเอาเด้อครับผม ครับ เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ ครับ เอาไปฟังนำกันครับ ว่าโค้งสุดท้ายปู่ 578 จะเน้นให้ตัวใดครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร นี่มัน
ครับ
นมัสการเจ้าค่ะ
เลขนี่
ครับ
อันนี้ก็เรียนมาแต่หลายแล้ว บ่ได้เอาลงให้จักเทื่อ เรียนตามสูตรประจำวัน เบิ่งวันมันออก ว่าหันมันก็ออกวันเสาร์ เด่น 7 กับ 8
ครับปู่
ยืนไว้ อย่าไปกบใส่กัน 7 กับ 8 บ่ให้กบใส่กัน เอาสูตรนี้มาใส่
ครับ
เห็นบ่ ออก 58 เห็นบ่
ครับปู่
ทั้ง 19 ว่า
ครับ
มานี่วันจันทร์ นี่ ยืน 0 กับ 1 ไว้ล่ะ เห็นบ่นี่
ยืน 0 กับ 1
0 กับ 1 น่ะ ตัวมันใส่บ้านนี่ 41 41 ปู่ถืกตัดแล้ว ครับ กากบาทตัดแล้ว มันสิเหลืออยู่ นี่มันยืน 0 กับ 1 41 บ่ได้
ครับปู่
มันสิเหลืออยู่ 21 เอาไปยิงใส่ 0 กับ 1 ยืน 20
ครับ
31 30
ครับปู่
71 70 61 60 บ่ได้
60 คือบ่ได้ปู่
13 บวก มันเหลือเท่านี้
ครับ โอ้ หลายคู่ที่ปู่ เจ็ดคู่ ชุดเต็ม โอ้ ชุดเต็มสูตรเนาะปู่เนาะ
เต็มสูตรเลย
ครับ เต็มสูตรครับปู่ เน้นล่าง ครับ
เน้นล่างไปเลย
ชุดนี้เป็นชุดเต็มสูตรนะปู่เนาะ ครับ เน้นล่าง
สาม มัน 32 มันมีบ่
ชุดร้อยมาลัยไหมปู่ อันนี้ชุดเต็มเนาะปู่เนาะ
ร้อยมาลัยมันเข้า ร้อยมาลัยมันมีจังซี่ได้ ร้อยมาลัยนะ
ครับ
32 กับ 33 นี่มันมีจังซี่ได้ ร้อยมาลัย ร้อยมาลัยได้นี่
ครับปู่
ปู่ก็ว่ามันใจไปไหนงวดนี้
ครับ
เพราะว่า 5 บวก 8 เป็น 13 3 มันดับล่าง
ครับปู่
คันมันขึ้นบนมันก็จะเป็นตัวนี้ล่ะ
ครับ ชุด
เพราะว่า 2 บน
ปู่ อันนี้เป็นชุดเต็มเต็มสูตร ชุดเต็มสูตร
เต็มสูตรเลขเต็มสูตร
ครับผม ครับตรงๆมาปูบ่ต้องกลับเป็นบ่นี่
คันปูตัดให้นี่มันก็เหลือเลขอยู่นี่อยู่สามหางเท่านั้น
ครับปู
ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้
ครับ
เหลือตัวนี้มันมีเท่านี้เล่นเท่านี้
ครับ 20 71 61เท่านั้น เน้นล่างบ่ปู
เน้นล่าง
เน้นล่าง โอ้ครับ ละบนดิปู ชุดบนน่ะ
ศูนย์นี่ย่านมันไปบนเพราะว่าตามที่จริงนี่สองนี่คันมากก็2002บน
ครับ
ปูมักว่าพื้นมามัก
ครับปู
ปูมัก2002บน
ครับ
ล่างนะปูมักสองตัวนี้
ครับ ล่างคือ71กับ61
นั่นล่ะมันมักสองตัวนี้แต่ว่าเลขเนี่ยมันอั้นย่านแต่มันอั้น
ครับ โอ้ครับปู
ช่วงนี้ก็คันที่หาลอตเตอรี่ก็หาได้อยู่
ครับ
กันไว้อยังละใบ
ครับปู
ก็ได้ทุนในห้อน
ครับ
นี่คือเต็มสูตร
เต็มสูตรนะปูเนาะครับถ้าเน้นล่างคือ71กับ61
สองตัวมาตัดออกเหลือสองกู
ครับ20นี่
เหลือ
เป็นบนนะปูเนาะครับปูแล้วก็ชุดนี่เลยปู21 31 30 70นี่เลยปู
มันบ่เด่นมันบ่
บ่เด่นบ่ครับ
มันบ่เด่น
โอ้ครับ
เป็นเลขกันที่ซื้อซุมนี้
ครับปูนี่ครับ
เพราะว่า มันก็มาลอยมาไล่สามนั่นแหละ
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะเข้าบนสามนี่เพราะว่า
ครับปู
บางคนเขาจะว่ามักสามยังสามกับสามสามกับมีแต่นี้นี่แต่ว่าเลขนั่นมันได้สองสองบน
ครับ ครับปูครับกะ32กับ33นี่เป็นสูตรลอยมาไล่
ลอยมาไล่
ลอยมาไล่เป็นบ่ปูแต่ว่าบ่เด่นบ่เน้นเป็นบ่ปู
เพราะว่าเลขลอยมาไล่แตะเก่ามันก็เข้าตารางนั่นล่ะเพราะว่ามัน
ครับ
เฮ็ดมามันได้ลอยมาไล่มันได้33กับ32
ครับปู
เพราะว่าเลขมันเด่นสองเด้
ครับ
มันได้สองสองตัวบางหันได้สองกับหนึ่งมันก็มาหนึ่งมันได้สองสองตัว
ครับ
คันมันเปลี่ยนมันก็เปลี่ยนได้32 23
ครับปู ปู อันนี้วงกลมให้ในปูตัวที่ปูเน้นเนี่ยวงกลมในปู
ถ้ามันเลขคันมามันก็ไปคันว่าหกมาคันดับคันมันดับอยู่มันก็บ่ออกตามที่จริงนั่นลักหน่วยบวกกันลักหน่วยบวกกันมันดับงวดก้อนน่ะก็ออก10 1 0กับ0บวกกันได้ศูนย์ดับศูนย์ล่าง
ครับ
มันก็บ่ออกมานี่ก็30มันออก03 3บวก3เป็น6 6ดับล่างมันก็มาออก10
ครับ
ออก07 7บวก7เป็น14ดับ4ล่างก็ออก03
ครับ
5กับ7บวกกัน12 5กับ7 5 7 7กับ7เป็น14มันก็มาออก อีหยังออก 30 หรือออกงวดมันดับ มานี่ก็เอาหน่วยบวกหน่วย 8 ออก 58 8 กับ 8 เป็น 16
ครับ
6 ถ้ามันดับอยู่มันจะออกตัวนี้
ครับปู
นั่นล่ะ ในความคิด
ครับ ครับ อันนี้คือเต็มสูตร เน้นสามคู่นี่เนาะปูเนาะ 71 61 นี่เน้นล่าง
ตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้
เน้นล่าง 20 นี่เน้นบน
เน้นบน
ครับ ครับท่านผู้ชม
แต่ว่าคันมันมาตามหลักของมันก็ 1 อยู่ในหลักหน่วยนั่นล่ะ
ครับ
คันดับอยู่นี่ออกตัวนี้ คันดับบ่อยู่ออก 61
ครับปู
เลข มันมีงวดนั้นพลาด 57 7 อีหยังออก อีหยังงวดนั้นมันดับบ่อยู่ ดับ 9 หรือดับ 2 งวดนั้นมันออก ดับบ่อยู่ มีงวดนั่นล่ะ
ครับ
สถิติการออกของมัน เอาเลขหลักหน่วยบวกกัน
ครับ
สถิติการออกของมัน
ฟันเลยแม่นบ่ปู โค้งสุดท้ายนี่เนาะปูเนาะ
เออ โค้งสุดท้าย
ครับ ก็คือล่างนี่ก็คือ เน้นที่ 71
สถิติการออกของมันนี่
ครับปู
มันออก 38 เลขล่าง
ครับ
งวดต่อมามาออก งวดต่อมามาออก ล่างออก 95
ครับ
งวดต่อมามาออก ล่างออก 57 งวดต่อมา งวดต่อมา 57 แล้วก็มาออก 82
ครับปู
ผู้บันทึกไว้เบิด 82 57 82 82 แล้วมันก็มาออก 83
ครับ
235 83 มันออกมา 36 มาออก 92 มาออก 30 มาออก 57 อีกเทื่อหนึ่ง
ครับ
ก็แล้วมาออก 07 อีกเทื่อหนึ่ง ออก 07 07 แล้วมันก็มาออก 03 03 แล้วก็มาออก 10 นี่
ครับ
10 แล้วก็ออก 58 นี่คือสถิติเลขล่าง
ครับ
8 บวก 8 เป็น 16 เอาหน่วยบวกหน่วยนี่
ครับ
ดับล่างไม่มี 6 นั่นเห็นบ่ บ่มี
ครับ
ออกตัวนี้
ครับปู่
5 บวก 5 เป็น 10 บ่มี 0 เห็นบ่
ครับผม
7 บวก 7 เป็น 14 บ่มี 4 ออกนี่
ครับ
2 บวก 2 เป็น 4 บ่มี เห็นบ่
ครับ
3 บวก 3 เป็น 6 พลาดเลยเนี่ย
ครับ
นี่มาพลาดงวดนี้ล่ะ 6 บวก 6 มันเป็น 12 พลาดอีก
ครับปู่
2 บวก 2 เป็น 4 บ่มี 4 ออกตัวนี้
ครับ
0 บวก 0 บ่มี 0 ล่าง ออกตัวนี้
ครับ
7 บวก 7 เป็น 14 บ่มี 4 7 บวก 7 เป็น 14 บ่มี 4 3 บวก 3 เป็น 6 บ่มี 6 0 บวก 0 เป็น 0 บ่มี 0 8 บวก 8 เป็น 16 บัดนี้ ในละคือสถิติการดับเลขปู่
ครับ เอา 8 บวก 8 เป็น 16 6 จะบ่ดับบ่ปู่นี่
ดับ 6 ล่าง
ดับ 6 ล่าง แต่ว่าปู่ยังคือเน้น 61 อยู่ปู่
มันผิดเที่ยง ผิดสองเที่ย มึงดูนี่ หนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 นี่คือสูตรดับล่าง
อ๋อ
หน่วยบวกหน่วย
ครับ
หน่วยบวกหน่วย หน่วยบวกหน่วยบวกหน่วย ดับล่าง
ครับ
ผิดสองงวด
ครับปู่ อ๋อ เพราะว่า 3 บวก 3 ได้ 6 นี่คือมา 6 มา 6 บ่ดับนะปู่เนาะ
3 บวก 3 ได้ 6 บ่อยู่
ครับปู่
6 บวก 6 เป็น 12 บ่อยู่ เห็นบ่
ครับผม แต่ว่างวดนี้อาจ 6 อาจจะมาก็เป็นไปได้
มันอาจจะบ่มาก็ได้ หรือว่าอาจจะพลาด เห็นบ่
ครับ
นี่มันย่านมันเป็นพวกเลยคันนิ่งเคียงๆ ว่าเลขนี่มันมีสองคู่เท่านี้ที่จะเป็นล่างนะ
ครับปู่ เอาครับท่านผู้ชมครับ โค้งสุดท้ายครับ ปู่ 578 ให้สูตรเต็มสูตรครับผม ครับ 21 31 20 30 71 70 61 ครับ เต็มสูตรปู่ว่า ปู่เน้นล่างเด้อครับท่านผู้ชมครับ แต่ว่าปู่ครับเน้นแค่สามคู่ 20 เน้นบน 71 61 เน้นล่างครับ สูตรลอยมาไล่ 32 กับ 33 เอาครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้บ่าวเฒ่าฝากไว้ส่ำนี้ครับ คือเก่าครับ ขอให้ทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจน เงินไหลนอง ทองไหลเข้าสู่คนเด้อครับ เอาบ่าวเฒ่า สวัสดีครับ